ครับมาแล้วนะครับขบวน 260 นะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ ครับเครื่องกั้นอู่ทองครับลงแล้วครับ
กั้นครับลงอีกรอบหนึงครับช่วงเช้า
วันนี้รอบเช้านะครับ รอบแรก7 โมง 7 โมง 10 นาทีนะครับ ครับเครื่องกั้นอู่ทองครับลงเรียบร้อยครับ ได้เป็น GK ครับ
ไปที่เดิมเลยรอบนี้ มึงมีนกทำรังอยู่ข้างบนนะคันหนึ่ง
260อู่ทองไฟว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ 61ครับ
แล้ว GK ครับ เร่งมารับเร่งมารับ
EK นะครับ
4044ครับ
4044 นะครับ
โอ้โห
ไปรับผ่านทางกั้นอู่ทองครับ โอ้ยทะเลาะผ่านอู่ทองครับสุดยอดครับ ไปรับผ่านทางกั้นอู่ทองครับ
รู้เยอะ
เรียบร้อยครับลุงบิ๊กนะครับขับนะครับสุดยอด ไปแล้วครับ
เที่ยวที่9
ครับมาครับขบวนรถพิเศษนำเที่ยวนะครับที่ 945 นะครับ กีฮะ183นะครับตอนนี้เครื่องกั้นครับลงนะครับ เครื่องกั้นอู่ทองนะครับ
วันนี้วันที่17 พฤษภาคมครับ2568
วันนี้วันที่ 17 พฤษภาคมนะครับ 2568 นะครับเครื่องกั้นอู่ทองครับลงแล้วครับ <laughs>
เรียบร้อยครับ
โอ้ย
ดูกันเลยครับ
ตอนนี้เครื่องกั้นลงเรียบร้อยนะครับ มารับกีฮะนะครับ ไฟ4ดวงครับสุดยอด
อู่ทองไฟว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ ครับ61ครับ
ครับวีดมาครับ กีฮะครับสวยงาม ไปครับ ผ่านกั้นอู่ทองครับขบวน 945 นะครับต้นทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางน้ำตกนะครับ ครับไปครับ เรียบร้อยครับสวยงาม รถวิ่งผ่านนะครับตามปกติ เดี๋ยวเข้าสถานีกาญจนบุรีครับ
เจ็ดสามเก้า
ครับมาครับขบวนรถพิเศษโดยสารที่ 975 นะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางวังเย็นนะครับสุดแค่วังเย็นนะครับ 975 นะครับรอยัลบัสซัม
ด้านลงท้องครับลงอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับเครื่องกั้นอู่ทองครับเริ่มลงแล้วครับ
เรียบร้อย
มานับอันซ่อมนะครับ
ของเรา975อู่ทองไฟบ้านติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
รับเครื่อง MTU นะครับ 4138 นะครับ ตู้สุดท้ายสวยงามครับ
บริรับทราบ
ไปนะครับผ่านในการทองครับ
975 932กาญจนบุรีครับ
ครับไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ ครับมาแล้วครับขบวน258นะครับ 2:45 นาทีนะครับเครื่องกั้นอู่ทองครับลงแล้วครับ ลงครับสองฝั่งนะครับ ครับเครื่องกั้นครับลงเรียบร้อยแล้วนะครับ มานะครับอ่านซ่อมนะครับขบวน258 2:46 นาทีนะครับ เครื่องแคทนะครับ 4125 รับผ่านทางแก้วทองครับขบวน258นะครับ น้ำตกธนบุรีเรียบร้อยครับ โอ้ย ไปครับสวยงามนะครับ โบกี้นะครับไปนู่นแล้วครับ สุดยอดครับ ตามด้วยขบวน976นะครับ รถโรยัลบอสซัมนะครับออกตอนนี้ใกล้ออกวังเย็นมาแล้ว รอติดตามชมต่อได้เลยครับ ครับมารับขบวน976นะครับต้นทางจากสถานี วังเย็นไปทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับเครื่องกั้นอู่ทองครับเริ่มลงแล้วครับ ครับ วันนี้ครับรถไฟครับวิ่งเยอะมากเลยครับวันนี้น่าจะ12รอบนะครับ อ๋อ โอ้โหไปจนได้ครับอันตรายนะ เนี่ยไปไม่ได้อีก
ไหนอะยังไงอะมางี้
โดนเขาว่าให้
อยากจะไปจังไม่ดูเลย ไม่ปล่อยอยู่อย่างนั้นแหละ
ไอ้ยิบ งุย ครับ อันซ่อมนะครับเครื่อง MTU นะครับ4138นะครับ ครับผ่านทางกั้นทองครับขบวน976นะครับ อย่าทำเหมือนมอไซค์คันเมื่อกี้นะครับโอ้โห วิ่งไปได้แล้วก็หาทางออกไม่ได้ครับโดนพนักงานเครื่องกั้นอู่ทองครับ ว่าไปทีหนึ่งนะ น่าจะเข็ดนะครับอันตราย ไอ้ ใจเย็น <laughs> โดนเขาว่าให้นะครับเมื่อกี้อันตรายนะ จะวิ่งไปได้
ไปว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
มาครับ ครับมาครับขบวน259นะครับ 4:30 น.นะครับต้นทาง ธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ 4:32 นะครับ
รอบสุดท้ายแล้ว
ต่อขบวน259นะครับ
เวลา 4:30 นะครับ
ครับคุณการดูทองครับเริ่มลงแล้วครับ
การเรียบร้อยครับ รู้จักอะไรครับดูอะไร ดูกันนะครับเจ้าเก่าเจ้าใหม่
ของเรา259อู่ทองไฟว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
GK นะครับ 4044 นะครับ โอ้โหเครื่องกั้นขึ้นครับ เรียบร้อยขบวน259นะครับธนบุรีน้ำตกนะครับเดี๋ยวเขาจอดสถานีกาญจนบุรีนะครับ สถานีถัดไปนะครับเรียบร้อยครับ ครับตามด้วยขบวน910นะครับ
เอาขบวน910ครับ
ครับไปครับ
ขบวน910นะครับ
มาแล้วนะครับขบวน910นะครับออก5 โมงตรงนะครับ ครับเครื่องกั้นอู่ทองครับลงแล้วครับ ลงแล้วครับสองฝั่ง
กำลังลงนะ
ต้นทางจากสถานีน้ำตกไปทางกรุงเทพนะครับหรือหัวลำโพงนั่นเองนะครับ รถดีเซลรางครับมาแล้วครับ
ที่สลาครับ งานลงหมดแล้ว
ครับเครื่องกั้นครับลงเรียบร้อยครับ เปลี่ยนอีกมุมหนึ่งนะครับ ครับดีเซลรางครับ คันนำ11139นะครับ คันท้าย1264นะครับผ่านหนึ่งกันทองครับขบวน910นะครับ น้ำตกกรุงเทพ ไปแล้วผ่านหนึ่งกันทองครับ สวยงามครับ ครับไปแล้ว ครับมาครับมารอขบวน946นะครับ ตอนนี้ออกกาญจนบุรีมานะครับ นะครับรถยังวิ่งผ่านไปได้อยู่ครับ ตอนนี้ครับรถเปิดไฟออกสถานีกาญจนบุรีมานะครับ โอ้นะครับ เครื่องการครับยังไม่ลงนะครับ ครับมาครับขบวน946นะครับ ออกกาญจนบุรีมาแล้วนะครับ 5:26 น.นะครับเครื่องกั้นอู่ทองครับลงแล้วครับ รถคีฮะนะครับ183นะครับ
สกร946อู่ทองไฟว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวยงามนะครับเปิดไฟ ครับรถวิ่งผ่านไปได้นะครับไปแล้วครับขบวน946นะครับคันนึงกั้นทองครับ เรียบร้อยครับผ่านไปได้ครับสวยงามครับ รอบสุดท้ายครับวันอาทิตย์นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบครับ EP หน้าจะทำอะไรรอรับชมได้นะครับ รอรับชมต่อเลยครับ